สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กันกับเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าคลิปนี้เราไม่ได้มาสอนวิธีหาของหรือหาเงินกันนะครับ แต่คลิปนี้เรามาทำตามสัญญากันครับ มาสอนสร้าง skill สายปืนพกที่โหดสัสๆเลยนะครับผม โหดยังไงก็คือแบบว่าเพื่อนๆสามารถฆ่าศัตรูได้ภายใน 1 นัดของปืนพกนะครับ ต่อให้เพื่อนๆใส่ที่เก็บเสียงอยู่เนี่ย damage มันก็จะแบบไม่น้อยลงไปเลยนะครับผมประมาณว่ายิงหัวยังไงก็ 1 นัดตายเหมือนกันนะครับ เผื่อใครอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาเป็นพวกกลุ่มนี้ทั้งหมดเลย มันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ชอบเล่นสายปืนพกสาย stealth สายนินจาสายแฮกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยไม่ควรพลาด perk นี้ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บศัตรูแบบ stealth กันดีกว่านะครับ ดูว่าปืนพกกระบอกนี้มันจะมีประโยชน์สักแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามาประยุกต์ใช้กับการ stealth นะฮะ นี่ฮะ ผมจะยิงตัวแรกให้ดูนะ แล้วก็เพื่อนๆก็สังเกต critical damage ที่มันทำได้นะครับผม นี่ฮะ 6,700 นะครับผม ตัวที่ 2 นะครับ 6,000 นะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ไปอยู่ที่ 22,000 นะครับผม แบบว่ายิ่งไกล damage ยิ่งแรงนะฮะ เนี่ย 24,000 นะครับผม เป็น perk ที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากเลยครับผมยิ่งเพื่อนๆยิงไกลเท่าไหร่เนี่ย damage มันก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป Cyberpunk ใหม่ๆนะครับผมเกี่ยวกับ trick อะไรพวกนี้แหละโอเคครับแต่ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็ไปดูวิธีสร้าง skill สายปืนพกกระบอกนี้กันเลยนะครับผมไปกันเลยครับ อย่างแรกที่สำคัญนะครับในการสร้าง skill ปืนพกที่เพื่อนๆขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือปืนพกนั่นเองครับผมอยากจะสร้าง skill สายปืนพกแต่ไม่มีปืนพกแล้วก็จะใช้ปืนอะไรครับทุกคนมาดูที่ปืนพกของทุกคนนะครับผมเพื่อนๆหาได้แรงเท่าไหร่เนี่ยก็คือใช้กระบอกนั้นเลยนะครับผมยิ่งแรงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมก็แนะนำให้เป็นปืนพกที่มี stat ประมาณนี้ครับ คือ damage เนี่ยให้มันอยู่ในสเกลของเลเวลเพื่อนๆนะครับผมคือ damage ทุกคนมันจะไม่เท่ากันนะเหมือนคนนึงมาหาปืนพกกระบอกนี้ตอนเลเวล15 คนนึงมาหาปืนพกกระบอกนี้ตอนเลเวล30เลเวล30 จะมี damage เยอะกว่าเลเวล15 ทุกคนเข้าใจในส่วนนี้ดีนะครับผมโอเคเพราะงั้นให้เราหาปืนพกที่แรงที่สุดใน scale level ของเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็มาดูใน stat ของส่วนที่มันบวก stat พิเศษให้นะครับผมเช่นปืนพกที่ผมใช้อยู่กระบอกนี้เนี่ยมันจะบวก stat ได้แบบโหดมากนะครับผมมันจะคูณความเสียหายจากการยิงศีรษะอยู่ที่ 4.8 หน่วยนะครับทุกคนโหดมากๆครับ 4.8 หน่วยคือจริงๆหา 2 หน่วยได้เนี่ยก็ถือว่าโหดแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่อยากได้แบบโหดจริงๆก็ผมแนะนำตัวที่มันคูณการยิงศีรษะ 4.8 หน่วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะหาแบบง่ายๆเลยผมก็แนะนำให้ตัวคูณศีรษะเนี่ยอยู่ที่ 2 หน่วยขึ้นไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ปืนพกที่แนะนำให้ใช้นะครับเป็นปืนพกประเภท power นะครับผมปืนพกประเภท power คืออะไรเหมือนเพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้ที่ปืนพกเนี่ยแล้วใต้ชื่อของปืนพกมันจะบอกนะครับว่ามันเป็นปืนพกอะไรนี่อย่างเช่นตัวที่ผมใช้อยู่จะเป็นปืนลูกโม่ power นะครับผมก็แนะนำให้อยู่ในประเภทของ power นะฮะใครที่ใช้พวกปืนพก automatic ไอ้พวกนี้ผมไม่แนะนำนะครับผมมันอาจจะเห็นผลได้ไม่ดีเท่ากับปืนพกประเภท power โอเคแล้วก็ perk ที่ผมใส่ในปืนพกนะครับอันนี้คือยังไม่ตายตัวนะเพราะ perk ผมยังไม่ได้หาอัพให้มันสุดในขั้นของมันน่ะไม่เชิงเรียกว่า perk เรียกเป็น mod ดีกว่าโอเคให้มันตรงกับในเกมด้วย perk แรกที่ผมใส่นะครับจะเป็นเพิ่มความเสียหาย critical 10% นะครับ perk ที่ 2 ก็เป็นเพิ่มความเสียหาย critical 8% นะครับผมอีก 2 อันที่เหลือคือ mod ที่ไม่จำเป็นนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ mod ที่เกี่ยวกับการเพิ่ม damage ของปืนพกที่เพื่อนๆใช้นะครับพูดถึงเรื่อง stealth แล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆขาด suppressor silencer หรือที่เก็บเสียงไปเนี่ยก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นเดี๋ยวจะมาแนะนำ silencer ที่เพื่อนๆต้องการเวลาที่จะ stealth กับปืนพกกระบอกเก็บเสียงที่ผมแนะนำทุกคนนะครับผมแนะนำให้มันมี stat ประมาณนี้ครับทุกคน เวลาที่เราโจมตีด้วยการลอบเร้นอยู่เนี่ยตอนที่เรานั่งยองหรือศัตรูไม่เห็นเราเนี่ยมันจะคูณความเสียหาย 2.5 เท่านะครับผมแล้วก็มันจะลดความเสียหายประมาณ 15% นะครับผมอย่าคิดว่ามันเยอะนะเพราะว่าจริงๆมันยังมีอันที่เยอะกว่านี้อีกคือเนี่ยอันนี้มันจะลดความเสียหายไป 30% บางอันก็ลดไป 25 อันนี้ลดไปแค่ 15 เพราะงั้นหาอันที่มันลดความเสียหายน้อยที่สุดครับแล้วก็ดูอันที่มันคูณความเสียหายด้วยให้เราหาอันที่มันคูณความเสียหาย 2.5 ขึ้นไปนะครับผมมาใส่ในปืนพกที่เราจะใช้ในการ stealth นะฮะ ต่อมาในส่วนของ skill ติดตัวนะครับผมเข้ามาในทักษะตัวละครนะครับผมแนะนำให้อัพในส่วนของการตอบสนองอันบนสุดนะครับผมมุ่งอัพแต่การตอบสนองอย่างเดียวเลยนะครับผมจริงๆถ้าเพื่อนๆอัพแต่การตอบสนองเนี่ยเลเวลของการตอบสนองเนี่ยน่าจะขึ้น 10 กว่าแล้วนะครับแต่นี่คือผมแบ่งไปอัพกับร่างกายด้วยเพราะว่า save นี้ผมจะเล่น cyberware เป็นหลักนะครับโอเคครับไปดูที่การตอบสนองกันเลยครับเข้ามาในหน้าประจันบานแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องอัพอะไรในส่วนนี้นะครับให้เราเข้าไปที่หน้าปืนพกนะครับส่วนหลักๆที่ต้องอัพคืออยู่ในหน้านี้หมดเลยนะครับผมโอเคเราต้องอัพอะไรบ้างดูตามผมเลยนะครับคือขั้นแรกเราต้องมาอัพสิ่งแม่นปืนเนี่ยมันจะบังคับให้เราอัพนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ปลดล็อกให้เราอัพ skill อื่นๆนะอัพไปแค่1หน่วยพอนะครับผมเพราะว่าเราไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนของการ reload ปืนพกนะครับผมแล้วก็ skill ต่อมาที่ต้องอัพนะครับผมนั่นก็คือ Rio Bravo นะครับผม Rio Bravo นี่คืออะไรมันเป็น skill ติดตัวที่เพิ่มความเสียหายจากปืนพกแล้วก็ลูกโม่เพิ่มขึ้น 30% นะครับถ้าเราอัพเต็ม3ระดับนะมันจะเป็นระดับละ 10% นะครับผมพอเราอัพเต็ม3ระดับมันก็จะขึ้นมาที่ 30% นะครับผม พอเรายิงหัวด้วยปืนพกหรือปืนลูกโม่เนี่ยมันก็จะคูณความเสียหายไป 30% นะครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆยิ่งมีคูณการยิงศีรษะของปืนพกมันด้วยแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับผมเพิ่มโอกาสในการปลิดชีพศัตรูเพื่อนๆใน1นัดนะครับ โอเคครับ perk นี้ผ่านไปนะครับผมมาดูที่ Despe อะไรเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย Desperado ใน skill ของ Desperado มันเป็น skill ติดตัวนะครับผมที่เพิ่มความเสียหายของปืนพกเนี่ย 10% นะครับถ้าเราอัพเต็ม 3 หน่วย คือมันจะเพิ่มความเสียหายไม่ว่าเราจะยิงตรงไหนนะครับผมจะเป็นที่ตัวที่แขนที่ขาที่หัวเนี่ยมันจะเพิ่มให้ 10% นะครับผมถ้าเราอัพครบ 3 หน่วย แล้ว perk ที่มีชื่อว่าถึงเวลาดวลนะครับผมเป็นอีกหนึ่ง skill ติดตัวนะครับผมที่ดีมากๆเลยนะครับผมมันจะเพิ่มโอกาสติด critical ของลูกโม่นะครับ 12% เมื่อเราอัพเต็ม 3 หน่วยนะครับผมเป็นอะไรที่ว่ามีประโยชน์มากเลยครับผม 12% บางคนอาจจะเห็นว่าน้อยนะแต่จริงๆคือเรายิงติดบ่อยมากเพราะว่าเราไม่ได้ยิงแค่ตัวเดียวไงแล้วเราก็ไม่ได้ยิงแค่นัดเดียวด้วยเพราะงั้นเราก็ต้องอัพให้เต็ม 3 หน่วยนะครับผมอีกอย่างนึงนะครับเป็น skill ติดตัวที่เราอัพได้แค่ 1 ขั้นนะครับผมมันจะเพิ่มความเสียหายด้วยปืนพกและปืนลูกโม่นะครับเพิ่มขึ้น 50% กับศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 25% นะครับผมก็คือแบบว่าถ้าใครยิงศัตรูนัดเดียวไม่ตายเนี่ยแล้วเลือดมันการันตีเลยว่าตอนนี้เลือดมันน้อยกว่า 25% อยู่แล้วถ้าเพื่อนยิงไปอีกนัดนึงเนี่ยคือมันตายแน่นอนนะครับผมก็เท่ากับว่าปืนพกเพื่อนๆเนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้ภายใน 2 นัดแน่นอนนะครับผมแล้ว skill สุดท้ายที่ผมแนะนำให้อัพนะครับผมนั่นก็คือ skill ที่มีชื่อว่าแม้เป้าไกลไกลก็ลั่นได้ไม่หวั่นนะครับผมนั่นก็คือ skill นี้นะครับผมเป็น skill ที่อัพได้ 2 ครั้งนะครับผมก็แนะนำให้อัพนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพคือผมยังไม่มี point ในการมาอัพเจ้า skill ตัวนี้นะครับผมใครที่มี point พอแล้วเนี่ยอย่าลืมแบ่งมาอัพเจ้าตัว skill ติดตัวตัวนี้ด้วยนะครับผมอัพให้เต็ม 2 ขั้นเลยเพราะว่ามันจะเพิ่มความเสียหาย 15% นะครับผมกับศัตรูที่อยู่ห่างไป 5 เมตรนะครับผมถ้าเพื่อนๆมี skill ตัวนี้แล้วก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆไม่กลับไปมอง sniper เลยครับเพื่อนๆจะใช้ปืนพกแบบว่าเป็นของคู่กายเลยนะครับผมโอเคมากันที่ skill อีกหนึ่งสายนะครับผมที่ผมแนะนำให้อัพนะครับผมมาที่ตัวละครเหมือนเดิมครับนั่นก็คือ skill ค่าความใจเย็นนั่นเองครับผมกดเข้าไปครับพอเรากดเข้ามาแล้วเราจะอยู่หน้าการลอบเร้นใช่ไหมครับผมหน้านี้แหละที่เราทุกคนจำเป็นต้องอัพนะครับผมไม่อัพไม่ได้นะผมเราจะอัพแค่สายปืนพกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องอัพหน้านี้ด้วยสิ่งแรกที่ผมแนะนำให้อัพนะครับผมมาที่ส่วนของ sniper นะครับผม sniper skill sniper เนี่ยมันจะเพิ่มความแรงจากการยิงหัวนะครับผมตอนที่ศัตรูไม่ได้ต่อสู้หรือตอนที่ศัตรูไม่ได้เห็นเรานั่นเองครับผม พอเราอัพครบ 2 หน่วยแล้วเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ตอนที่เรายิงหัวศัตรูเนี่ยไปที่ 50% กันเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าแรงมากครับผมเป็นการเพิ่มโอกาสให้หัวศัตรูเนี่ยระเบิดเวลาตอนที่เรายิงนัดแรกนะครับผมเรียกได้ว่าแรงประมาณกับ sniper เลยนะครับผมคือมันเป็น sniper ในร่างปืนพกเลยอ่ะโอเคครับอีก skill หนึ่งก็คือ skill มือสังหารนะครับผมอัพได้แค่1หน่วยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นให้กับศัตรูที่เป็นมนุษย์นะครับผม 15% นะครับผมมนุษย์ทุกคนเลยนะมนุษย์ที่ดัดแปลง cyberware หรือมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเนี่ยมันก็นับเป็นมนุษย์นะครับผมเพราะงั้นถ้าเราอัพในส่วนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความเสียหายในทั้งที่ตัวแล้วก็ที่หัวนะครับผมเพิ่มขึ้นไปอีก 15% แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผมเป็น skill ที่มีประโยชน์มากนะฮะนั่นคือ skill แนบเนียนไปกับเงานะครับผมฟังจากชื่อแล้วมันเป็น skill ที่แบบว่า เหมาะสมกับการ stealth มากที่สุดแล้วนะครับผมมันเป็น skill ที่อัพได้แค่1หน่วยนะครับผมมันจะเพิ่มความเสียหายจากอาวุธเก็บเสียงนะครับผมในขณะที่เราย่องนะครับผมเพิ่มขึ้น 25% กันเลยทีเดียวนะครับผมในเมื่อเราอัพทุกอย่างนี้ครบแล้วมันก็ไปรวมกับเปอร์เซ็นต์ที่เราอัพมาต่างๆนานานะครับผมทำให้ปืนพกเราเนี่ยเรียกได้ว่าแรงถึงขั้นเป็นอาวุธทำลายล้างกันเลยทีเดียวนะครับผมอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ดูเหมือนว่าจะไม่จำเป็นแต่มันก็จำเป็นมากนะครับสำหรับการ stealth นะอันนี้ผมก็แนะให้นะครับผมมาที่ Ripper Doc นะครับ Ripper Doc คืออะไรก็คือการที่เราจะปรับแต่งร่างกายของเรานะครับผม Ripper Doc คนไหนก็ได้นะครับในเมืองสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของระบบประสาทนะครับผมเข้ามาตรงระบบประสาทนะครับผมตัวเร่ง synapse เนี่ยมันก็คือเวลาที่เราแบบว่าศัตรูพบตัวเราอ่ะแบบศัตรูมันเห็นเราแล้วก็ไอคอนตามันขึ้นอ่ะคือถ้ามันเต็มอ่ะศัตรูมันจะ alert ใช่ไหม แต่คือถ้าเรามีตัวเร่ง synapse เนี่ยเวลาศัตรูเห็นเราเนี่ยเวลามันจะเดินช้าลงนะครับผมอารมณ์เหมือนประมาณ Metal Gear นั่นแหละผมก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับผมเวลาที่เรา stealth อยู่เนี่ยถ้าศัตรูเห็นเราเนี่ยเราจะได้มีเวลากลับไปจัดการมันทันนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการสร้าง skill สายปืนพกนะครับก็ไปยิงคนกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับปืนพกกระบอกที่เราอัพมาทีนี้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหน้าไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นกีกี้หรือ boss fight เพื่อนๆก็สามารถผ่านมันไปได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะเดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างโอเคนี่ครับเวลาที่มันเห็นเรานะครับมันก็จะขึ้น slow อย่างนี้นะครับผม คนแรกหัวขาดกันเลยนะครับ แล้วก็ลองแบบไม่ใส่ที่เก็บเสียงดูบ้างนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับตอนนี้ไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียงนะครับแล้วก็ ยิงไปเลย damage ก็รู้สึกว่ามันจะลดลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวคูณเพิ่มความเสียหายนะครับผมแต่เราก็สามารถจัดการศัตรูได้ภายในนัดเดียวนะครับผมก็แนะนำนะครับถ้าเราอัพสายนี้มาแล้วแล้วก็ ใส่ที่เก็บเสียงไปด้วยเลยจะดีที่สุดนะครับโอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับ trick Cyberpunk ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมโอเคครับถ้าไม่อยากพลาด trick Cyberpunk ใหม่ๆก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคครับทุกคนสวัสดีครับผม